What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม ตั้งมุมกล้องแบบแปลกนิดนึงนะครับ พอดีว่าผมได้มุมตรงนี้พอดีเลย อันนี้จอคอม Mac นะครับ อันนี้จอคอมที่สองนะครับเอาผ่าตรงกลางมา ทุกคนเคยอยากจะสั่งซื้อของจากต่างประเทศบ้างหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง วันนี้ผมนะครับมีเว็บไซต์รับสั่งซื้อสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือ ZenMarket และ zenmarket ก็เป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมาก แต่ทำไมผมถึงเลือกเว็บไซต์ zenmarket มาแนะนำทุกคน ในเมื่อปัจจุบันเนี่ยก็มีร้านรับ pre-order ต่างๆ อยู่มากมาย มีเว็บไซต์รับกดสินค้าหลายเจ้ามากๆบริการในไทย ผมจะบอกข้อดีที่โดนใจแล้วก็น่าจะถูกใจสายสนีกเกอร์ทั้งหลายเลยที่ติดตามช่องของผมมาฮะ zenmarket เนี่ยสามารถซื้อรองเท้านะครับจากเว็บญี่ปุ่นดังๆ ได้หลายเว็บรวมไปถึง ABC MART ด้วยนั่นเองนะครับ ABC MART เนี่ยคือเป็นร้านรองเท้าชื่อดังมากๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใครที่เคยไปญี่ปุ่นกันเนี่ยก็จะเห็นว่า ABC MART เนี่ยมีอยู่ทุกเมืองเลย แล้วก็ หนึ่ง เมืองเนี่ยมีหลายร้านมากๆ หลายสาขามากๆ ยิ่งกว่าเซเว่นเลยนะครับ คือของมันมีให้เลือกเยอะมากๆนะ แต่ที่สำคัญคือในไทยเนี่ยไม่มีช็อป ABC MART นะครับทำให้คลิปนี้เนี่ยผมจะมาจับมือสอนทุกคนนะครับ แต่ละขั้นตอนในการสั่งซื้อรองเท้าจากช็อปออนไลน์ ABC MART ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการหาของสั่งซื้อแพ็คพัสดุส่งถึงไทยนะครับ ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากไปเริ่มกดสั่งซื้อรองเท้ากัน let's go เริ่มจากเราจะเข้ามาที่เว็บไซต์ zenmarket dot jp นะครับ เข้ามาเนี่ยทุกคนก็ต้องสร้างบัญชีกันก่อนนะครับ ง่ายมากๆเลยอีเมล password อะไรข้อมูลส่วนตัวกรอกไปก่อนนะครับ สั้นๆ ง่ายๆเนาะเข้ามาเนี่ยใครที่เป็นหน้าเว็บไซต์ภาษาอังกฤษเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แถบสีเทามุมขวาล่างตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นภาษาเนาะกดไปที่ภาษาไทยนะครับ อ่าสำหรับคนที่ไม่ชัวร์นะครับ zenmarket เนี่ยก็จะมีแถบเว็บไซต์ที่เขาสามารถสั่งซื้อได้ทันทีนะครับ อยู่ในเว็บอย่างเช่น Amazon อ่ากดไปมันก็จะไปถึงหน้าเว็บไซต์ Amazon นะครับ ของให้เลือกเยอะมากๆเลยเนาะหรือว่า Rakuten Rakuten ก็จะคล้ายๆกับ e-commerce ที่ใหญ่มากๆนะครับในประเทศญี่ปุ่นเช่นแบบเหมือนพวก Shopee Lazada อะไรเงี้ยก็คือ Rakuten นะครับ แล้วก็มี Yahoo Y Auction นะครับ รวมไปถึงสินค้าประมูลนะครับ เช่น figure กระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาเนี่ยก็สามารถให้ทาง zenmarket ช่วยประมูลได้นะครับ มาดูของเราดีกว่านะครับ ABC MART ไปยังไงดี นี่ครับ มาที่แถบร้านค้าอื่นๆ มันมีทั้งโมเดลมือสองเยอะมากๆนะครับ Bape Momotaro Jeans Kapital นะครับ คือคุณสามารถเอาเว็บไซต์ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใส่ให้ทางทีมงานของ zenmarket นะครับ ช่วยดูแล้วก็ช่วยกดช่วยเลือกซื้อสินค้าได้นะ อันนี้คือข้อดีมากๆเลย เราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยอ่านภาษาญี่ปุ่นออก เราแค่เอาลิงก์ส่งให้เขานะครับอ่ะเมื่อกี้โทษทีกดเข้ามา จากหน้าเว็บไซต์ ZenMarket เนี่ยพาผมมาที่ เอ บี ซี mart dot net นะครับ คือทุกคนไม่ต้องตกใจว่าเราต้องกดสั่งซื้อเองตรงนี้แล้วก็ใส่ที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เราแค่ไปหาลิงก์ให้เจอนะครับ แล้วก็ส่งให้ทางทีมงาน ZenMarket นะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันยังไงเนาะ ไปที่ ABC Mart Grand Stage นะครับ ABC Mart ธรรมดากับ Grand Stage เนี่ยสินค้ามันจะต่างกันนะครับ ผมก็เลยกดไปที่ Grand Stage เพื่อมาหารองเท้าที่ผมต้องการนะครับ ABC Mart เนี่ยก็จะดีนะ Grand Stage เขาจะจัดเขาจะจัดเลยว่าตอนนี้ ranking ของรองเท้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอะไรขายดีนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเราเลือกออเนี่ยคือแบบโดยรวมเนี่ยแซมบ้าขาวแซมบ้าดำเนี่ยขายดีเป็น หนึ่ง กับ สอง นะครับ แล้วก็ไนกี้ขาวดำเนี่ยสามกับ สี่ นะครับ เลื่อนลงมากด ranking เพื่อดูว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นเขาฮิตใส่อะไรกันนะครับเนี่ยฮะเออแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูของนะครับทุกทุกแบรนด์ใน ABC Mart นะครับ ผมอะตอนแรกจะจะเอา ASICS เว้ย สองหนึ่งหกศูนย์ ที่เป็น top หนึ่งของญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย คือถ้ามันขึ้นเป็นแถบเทาๆเงี้ยแปลว่ามันไม่มีของนะครับ แถบดำๆแบบนี้คือมีของนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า ใส่ไม่ได้ ยี่สิบสาม เซนใส่ไม่ได้ ยี่สิบห้าจุดห้า ใหญ่สุดตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้นะ ผมต้องใส่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ไม่มีของนะครับ เพราะฉะนั้นแผนผมต้องเปลี่ยนนะ ผมต้องไปดูที่ New Balance แล้วแหละ มาฮะ New Balance ผมจะเลือกรุ่นไหน มาดู top โฟร์นะครับ ก็มี สามสองเจ็ด นะครับ สองสีอยู่ที่ หนึ่งกับ สอง เบอร์สามไปที่เบอร์สามคือ New Balance หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ เบอร์สี่เป็น เก้าเก้าศูนย์ เนาะ ผมอยากได้ตัว หนึ่งเก้าศูนย์หก Protection Pack นะครับ ตัวนี้ก็ดีเนี่ย ตัวเนี้ย แต่ผมว่าผมจะเอาสีเทานะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก Protection Pack สีเทา เมื่อเช้ายังเจออยู่เลย นี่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 คู่นี้คู่นี้คู่นี้ อยู่ที่อันดับที่ หกสิบเจ็ด นะครับ นี่กดเข้าไป โชคดีมากๆเลย ที่รองเท้าคู่นี้เนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์หก ใส่ ยี่สิบแปด มันขึ้นแถบดำ แปลว่า ยี่สิบแปด เซนมีนะครับ คือเรากดเราลองกด add to cart ก่อน ถ้ามันขึ้นหนึ่งที่มุมจอแปลว่ามันมีของเว้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนนะครับ เราจะ copy เอาลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ของเว็บ ABC MART Grand Stage เนี่ย แล้วก็กดกลับไปที่ ZenMarket นะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่บัญชีของฉันนะครับ ปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้กดเข้าไปปึ๊บ มันจะขึ้นเป็นแถบแบบนี้นะครับ บัญชีของฉัน ข้อความเหตุการณ์สำคัญ รายการเฝ้าดูพัสดุการชำระเงินระระดับนะครับ การตั้งค่าเนาะ คืออย่างแรกที่ผมทำนะ ผมไปที่ข้อความนะครับ แล้วก็สามารถแปะลิงก์ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าสอบถามครับ สอบถามครับ คู่นี้มีของหรือเปล่า กดได้ไหมอะไรเงี้ย ก็จะมีทีมงานมาช่วยตอบนะครับ เรียนคุณ KER WU คู่นี้ไม่มีนะคะ คู่นี้กดได้เลยค่ะ อะไรอย่างนี้ ผมเห็นอย่างนี้ว่าเฮ้ยคู่นี้มันกดได้ ผมก็ไปที่หน้านี้นะครับ หน้าหลักเนาะ แล้วก็เพิ่ม ยู อาร์ แอล ร้านค้าหรือการประมูลนะครับ กดเข้าไป ผมก็ Copy ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำอธิบายว่าจะเอาเบอร์ ยี่สิบแปด เซนนะครับ รองเท้าพระรองเท้ารองเท้าสีเทานะครับ ไซส์ ยี่สิบแปด เซน พอผมเพิ่มเข้าไปเนี่ย พอหลังจากเพิ่มลิงก์เข้าไปนะครับ มันก็จะเกิดแถบสีเหลืองๆขึ้นมานะครับ ว่าลิงก์นี้จำนวนหนึ่งนะครับกำลังตรวจสอบโดยทีมงาน ZenMarket นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะสามารถเข้ามาเช็คสินค้านะครับ ว่าเฮ้ย นี่ครับข้อความมาแล้วครับ ขอบคุณที่เพิ่มสินค้าชิ้นแรกในรถเข็นของคุณนะครับ เราจะเช็คสินค้านะครับ ราคาและรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ติดต่อเรากลับมา ก็คือเราต้องมาติดตามดูที่ข้อความนะครับ ว่ามันมีอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเรื่องของอ่าการเติมเงิน การจ่ายตังค์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับ หลังจากที่รอทางทีมงานตรวจสอบว่ากดซื้อรองเท้าให้เราได้หรือไม่
A few moments later.
เมื่อกี้รอไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ มีอีเมลเข้ามาแล้วนะครับ ว่าทางทีมงานได้ทำการตรวจสอบสินค้าแล้วก็กดสั่งซื้อให้เราเรียบร้อยนะแต่ที่เหลือเนี่ยเราต้องมาทำอะไรบ้าง มันก็จะมาถึงหน้าเข้ามาที่หน้าบัญชีของเราใหม่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่มีแถบตัวคำว่าชำระเงินมานะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่รองเท้าที่ผมสั่งนะครับ New Balance หนึ่งเก้าศูนย์หกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปด เก้าพันแปดร้อย เยนนะครับ แล้วก็มีค่าบริการ ZenMarket เนี่ยสามร้อย เยนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือข้อดีอันที่หนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ คือ ZenMarket เนี่ยจะมีค่าบริการที่คงคงที่นะครับสามร้อย เยนนะครับ ไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเจ้าอื่นๆนะครับสามร้อย เยนต่อชิ้นนะครับอ่าต่อมาเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องมาเติมเงินกันก่อนนะครับ คือการเติมเงินเข้าระบบ ZenMarket เนี่ยทำได้หลากหลายวิธีมากๆนะครับ เนี่ยผมเข้ามาแล้ว มันมีทั้งบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ PayPal นะครับ หรือว่า gateway การชำระเงินอื่นๆ Alipay TrueMove และ Bitline Pay WeChat Pay บุญเติมพร้อม Pay ก็มีนะครับผม คือมันครอบคลุมทุกอย่างไปหมดเลยนะครับ กับการเติมเงินเข้าระบบนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดเงินของผมมีอยู่ สามหมื่น เยนนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีตังค์ผมไม่ต้องเติมแล้วจ้า อ่า หลังจากนี้นะครับเราก็กดชำระเงินเนาะ ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ การเติมเงินเข้าระบบแล้วเนี่ย อย่างของผมเนี่ย สามหมื่น เยนเนี่ย เติมแล้วไม่ได้แปลว่าชำระสินค้าแล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องมากดปุ่มสีส้มนะครับ เพื่อทำการชำระสินค้าทั้งหมดนะครับ ของผมขอเช็คอีกทีนึงครับ รองเท้าสีเทา ยี่สิบแปด เซน New Balance หนึ่งเก้าศูนย์หก ดี นะครับ อ่า ผมเองเป็นคน ผมเองเป็นคนก๊อปลิงก์มา อ่า ถูกต้องนะครับ มาครับ กดชำระที่ปุ่มสีส้มๆนะครับ ยืนยันการชำระเงินนะครับ อ่า มาฮะ ไปเลย โอเค ตอนนี้ยอดเงินผมผมถูกตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความขึ้นแล้วขอบคุณสำหรับการซื้อสินค้าชั้นชิ้นแรกนะครับ เราจะซื้อสินค้าของคุณในไม่ช้านะครับ เมื่อสินค้าของคุณถูกซื้อแล้วนะสถานะจะเปลี่ยนเป็นคำว่าซื้อแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของ ZenMarket คร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ ZenMarket เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะที่แบบเฮ้ยแกฝากสั่งอันนี้หน่อยดิเราก็หาลิงก์เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อดังชื่อใหม่ชื่อเก่าเนี่ยอย่างอย่างอย่างตัวอย่างของผมคือ ABC MART Grand Stage ใช่ไหมส่งไปให้เพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้ ZenMarket ก็จะแบบเฮ้ย เดี๋ยวจัดการให้เอาไซส์อะไร ยี่สิบแปด ใช่ไหม เขาก็จะกดสั่งให้เรานะครับ เราก็แค่มีหน้าที่เนี่ยโอนเงินเราไปให้เพื่อนคนนี้นะครับ แล้วเพื่อนคนนี้ก็จัดการส่งไปที่โกดังที่ญี่ปุ่นของเขานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยก็เราโทรมาบอกว่าเฮ้ยแกของแกถึงที่บ้านเราแล้วนะ แกจะให้เราส่งไปที่ไหนอ่ะ มันก็คือการแพ็คพัสดุกลับมาส่งที่บ้านเราที่ประเทศไทยนะครับ คือถ้าทุกคนเข้าใจคอนเซปต์นี้คร่าวๆเนี่ย ZenMarket โคตรมีประโยชน์เลย ตอนแรกผมก็งงเฮ้ยผมต้องสมัคร account ต้องกดลงตะกร้าต้องอ่านภาษามั่วนู่นมั่วนี่เดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็เสียใจ คือไม่ใช่นะ ZenMarket เขา เป็นเพื่อนที่ดีเลยคนหนึ่งเนี่ยที่ช่วยเรากดสั่งซื้อของจากญี่ปุ่นนะครับ คือมันแบบโอ้โหมันง่ายมากๆเลยนะครับ หลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมก็จะมากดแพ็คพัสดุจากในเว็บ ZenMarket เนี่ยแล้วก็กด ส่งมาที่อยู่ที่บ้านผมตรงนี้นะครับ ที่ออฟฟิศของผมนะครับ คือเราสามารถจะกดสั่งเดือนนี้ หนึ่ง ชิ้น แล้วเดือนหน้า หนึ่ง ชิ้น แล้วเดือนต่อไปอีก หนึ่ง ชิ้น ไม่ต้องส่งมาทีละชิ้นก็ได้ เราแพ็ครวมกันใส่กล่องใหญ่นะครับ กลับมาที่ประเทศไทยทีเดียวก็ได้นะครับ คือเราจะอาจจะรอรวมส่งทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์ของการช้อปปิ้งของแต่ละคนนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้เนี่ยพอรองเท้า New Balance ของผมมาส่งถึงโกดัง ZenMarket เนี่ยผมจะแพ็คส่งกลับมาที่ไทยเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่ามัน จะส่งรวดเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วก็วิธีการเลือกการจัดส่งแล้วก็แพ็คพัสดุต่างๆเนี่ยมันจะมีการชำระเงินอีกครั้งนะครับ เพื่อส่งจากญี่ปุ่นมาที่ข้ามประเทศมาที่ประเทศไทยเรานะครับ ใครรีบก็ส่งด่วนได้นะครับ มี อี เอ็ม เอส มี FedEx มี ดี เอช แอล ให้เลือกนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่รีบก็สามารถส่งแบบเรือนะครับ ไปแบบชิลๆส่งถึงหน้าบ้านได้เลยเช่นกันนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าส่งในไทยอีกรอบเพิ่มเติมนะครับไม่รู้ว่าถ้าเกิดทุกคนฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วยังมีข้อสงสัยอยู่หรือว่าผมอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แผนกบริการลูกค้านะครับของทาง ZenMarket ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับยังไงก็สอบถามไปติดต่อไปที่เขาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวันที่ของรองเท้าของผมนะครับส่งมาจากญี่ปุ่นถึงไทยแล้วแล้วเจอกันครับโอเคกี่วันเดี๋ยวมาสรุปกัน peace
One week later.
ปามพามมาแล้วจ้าโอเคทุกคนพัสดุนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ZenMarket ได้มาส่งถึงผมเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่สี่วันที่แล้ววันที่แปดตุลานี่ เข้ามา เจอกรมศุลจ้าป้ายเหลืองแบบนี้ก็เลยไปชำระค่าภาษีนำเข้านะครับที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านนะครับ แพ็กเกจของเขานะครับก็ ห่อมาแน่นหนานะครับ แข็งแรงเลยใช้กล่องหนาเลย แล้วก็มีเทปผ้าหนาๆเลยนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าของที่อยู่ข้างในเนี่ยรองเท้าถูกต้องหรือเปล่านะครับ New Balance หนึ่งเก้าศูนย์หก ใช่ไหมโอ้โหจำไม่ได้แล้วสั่งอะไรไปนะครับมาฮะแกะกัน เอ้ย นี่ รองเท้า มาถูกต้องหรือเปล่า กล่องสีเทาแบบนี้ถูกต้องครับผม New Balance จ้า New Balance เช็คไซส์ก่อน ถูกต้องครับ ผมให้ทาง ZenMarket สั่ง ยี่สิบแปด เซนนะครับ ให้ยึดที่ ยี่สิบแปด เซน ถูกต้องนะครับ รองเท้าที่ผมสั่งคืออะไรเอ่ย โอ้ ข้างในมี bubble ให้อีกนะเนี่ย ห่อ bubble ยันถึงข้างในเลยเหรอ ขอบคุณครับ มาแล้วครับ นี่ หนึ่งเก้าศูนย์หก ตัวนี้คือ protection pack นะ มันจะแบบลายมันจะเป็นหนังกลับแบบแตกๆนะครับ ใช่ไหม หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ หรือ D ขอเช็คอีกทีนึง หนึ่งเก้าศูนย์หก D ครับ นี่ เช็คก่อน สภาพโอเคไหม ไซส์ถูกต้องไหม สิบ ยู เอส ตอนได้รองเท้ามาเนี่ย กรุณาเช็คสองข้างเลยนะ ข้างในโอเคครับ สภาพกล่องคม no problem เลย ดีมาก นี่ป้าย tag ทุกอย่างญี่ปุ่นจัด สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนถูกต้องครับ นี่ หนึ่งเก้าศูนย์หก ดี ทุกอย่างสภาพดีหมดเลย ไม่มีขาดไม่มีการผ่านการใช้งานนะครับ ของใหม่กริปนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะดูรีวิว คู่นี้เต็มๆอีกครั้งนะครับ ยังไงก็กดไลค์เยอะๆนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ว่าอยากดูรีวิวเต็มๆนะครับ ผมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับการช้อปปิ้งผ่าน ZenMarket นะครับ คือข้อดีเนี่ยสินค้ามีให้เลือกเยอะมากๆ เว็บไซต์เนี่ยที่รองรับใน ZenMarket เนี่ยมีหลากหลายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นโมเดลของสะสมอะไรแบบนี้เนี่ยคือผมเล็งอยู่ต่อไปผมจะ กดหาพวกโมเดลกันดั้มอะไรเงี้ย
ขอเสริมข้อดีที่เป็นจุดแข็งของทาง ZenMarket นะครับ ก็คือมีโปรโมชั่นลดราคาทุกเดือนนะครับ เช่นโปรลดค่าส่งข้ามประเทศ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่ผมสั่งพัสดุเนี่ย ผมใช้โปรโอโมเทนาชินะครับ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการสั่งซื้อครั้งแรก และยังมีโปรโมชั่นคืนเงินที่จัดร่วมกับเว็บช้อปปิ้งต่างๆของญี่ปุ่น เช่น Rakuten Mercari Rakuma นะครับ ซึ่งเป็น partner กับทาง ZenMarket โดยตรง
ผมชอบมากๆนะครับ รวมไปถึงสายสนีกเกอร์เนี่ยก็ห้ามพลาด ABC MART Grand Stage คือ สามารถให้ ZenMarket นะครับสั่งซื้อให้เราเนี่ยคือเจ๋งมากๆเลย เพราะว่า ABC MART ไม่มีช็อปในไทย แล้วก็ของต่างๆก็มีให้เลือกมากกว่าในไทยอีกอะครับเออลองไปดูกันสำหรับคนที่แบบชอบช้อปปิ้งสนีกเกอร์ต่างประเทศเนี่ย ZenMarket เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ แถม ZenMarket เนี่ยยังเปิดให้บริการทั่วโลกนะ มีคนใช้งานมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจนะครับบริการ
ระดับมาตรฐานสากลเลย ไม่เบี้ยวไม่โกงนะครับ สินค้าถึงมือแบบนี้นะครับ การันตีจาก KER WU เลยนะครับ ถึงแล้วจริงๆนะครับ ข้อเสียนะครับที่ผมเจอแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะต้องเจอนะครับ คือการเข้าใช้งานครั้งแรกบนเว็บไซต์ ZenMarket นะ คือพอเข้าไปแล้วมันจะปุ่มจะเยอะแถบจะเยอะช่องจะเยอะคอมเมนต์คุยกับพนักงานทีมงานคือมันจะเยอะไปหมด แต่ผมเชื่อว่าเมื่อทุกคนได้ใช้งานผ่านไปครั้งแรกอะผมว่ารอบๆต่อไปอะทุกคนจะคล่องตัวมากขึ้นเมื่อเข้าใจระบบ ZenMarket นะ แล้วก็ผมคิดว่าเว็บไซต์ ZenMarket เนี่ยเหมาะกับคนที่ขี้เกียจตามออเดอร์อะเพราะว่ามันทำทุกอย่างจบได้ในที่บ้านเลยหน้าคอมของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดสั่งกดซื้อกดชำระ กดแพ็คพัสดุถึงบ้านนะครับ เราทำทุกอย่างเหมือนเราช้อปปิ้งออนไลน์แบบง่ายๆจริงๆนะสินค้าเนี่ยทาง ZenMarket เขาดูแลเราตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางตรงนี้เลยนะครับ ถึงบ้านแล้วสุดท้ายนี้ครับ ZenMarket ใจดีนะฝากส่วนลดพิเศษนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์นะครับ ช่องทางของ KER WU นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ เป็นแต้มพิเศษนะครับ แต้มสะสม หนึ่งพัน แต้มนะครับ หนึ่ง แต้มเท่ากับ หนึ่ง เยนนะครับ เอาไปชำระค่าส่งระหว่างประเทศได้นะครับ โอเคยังไงก็ฝากทุกคนไปสมัครกันเยอะๆนะครับขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ZenMarket นะครับ บริการตอบโจทย์ทุกปัญหาของคุณ ให้คุณสามารถซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ไลค์ แชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.